เบรนแดน ร็อดเจอร์ยัน หนึ่งแข้งฟิตพร้อมทำศึกบ็อกซิ่งเดย์ แม้จะถูกถอดออกในเกมที่ชนะสเปอร์ได้ สองศูนย์ แต่เบรนแดน ร็อดเจอร์ก็ออกมายืนยันว่ากองหน้าตัวเก่งของทีมรายนี้จะฟิตพร้อมสำหรับเกมใหญ่ที่จะดวลกับปีศาจแดงในสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันว่าเจมี่วาร์ดี้ยอดศูนย์หน้าของทีมจะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมสุดสัปดาห์ที่ทีมจะเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วาร์ดี้จะโอเคสำหรับเกมนั้นมันเป็นเพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนักเตะทุกคนในทีมยังคงเช่นเดิม วาร์ดี้เพิ่งจะมีส่วนในสองประตูที่ทีมทำได้จากเกมที่เอาชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ สองศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ โดยชัยชนะจากเกมดังกล่าวส่งผลให้ทีมรั้งรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลเพียง สี่ แต้ม และในเกมต่อไปจะเปิดรัง King Power Stadium รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก Boxing Day วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย เวสต์แฮมและเลสเตอร์ซิตี้หันไปล่าตัวเจมส์ทาคอฟสกี้ปากหลังตัวเก่งของเบิร์นลีย์ในตลาดหน้าหนาวนี้ แนวรับชาวอังกฤษเคยตกเป็นเป้าหมายของขุนค้อนและเลสเตอร์ในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่ทางเดอะคาเรตประกาศชัดเจนหัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่ปล่อยแนวรับรายนี้ออกจากทีมแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามมีรายงานจากยูโรสปอร์ตระบุว่าทั้งสองทีมพร้อมกับไปล่าตัวกองหลังวัย ยี่สิบแปด อีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคม โดยสัญญาที่เหลือเพียง สิบแปด เดือนส่งผลให้สื่อใหญ่ยุโรปเชื่อว่าตอนนี้หลายๆสโมสรกำลังจับตามองสถานการณ์ของแนวรับรายนี้ ขณะปัจจัยสำคัญในการย้ายทีมน่าจะอยู่ที่การเทคโอเวอร์สโมสรเพราะหากเบิร์นลีย์ได้เจ้าของใหม่ก็อาจทำให้นักเตะรอดูท่าทีไปก่อน สำหรับทาคอฟสกี้เป็นกองหลังที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมีการสกัดที่ค่อนข้างเด็ดขาดส่งผลให้หลายทีมอยากดึงตัวไปร่วมงาน โดยหน้าร้อนที่ผ่านมามีรายงานว่าเลสเตอร์เคยเสนอเงิน สามสิบ ล้านปอนด์แต่โดนเบิร์นลีย์ปฏิเสธ เบรนแดน ร็อดเจอร์เทรนเนอร์ของเลสเตอร์ซิตี้เผยจอห์นนี่อีแวนใกล้จะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปแล้วในเร็วๆนี้ สัญญาฉบับเดิมของอีแวนกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้กระนั้นจากการเปิดเผยล่าสุดระบุว่าสัญญาณการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่สองปีกำลังไปได้สวย ผมได้ยินจากสโมสรว่ามันเกือบจะได้ผลแล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ที่เราสามารถเห็นข้อตกลงสุดท้ายของแต่ละฝ่าย จริงๆมันน่าจะเร็วกว่านั้นเราก็แค่รอและดูกันต่อไปผมรู้จักกับตัวแทนของจอห์นนี่ และสโมสรก็สนิทกันมากๆมันจะยอดเยี่ยมถ้าแล้วเสร็จในปีนี้ถ้าเป็นปีใหม่ผมก็หวังว่าจะเป็นช่วงต้นปี ก็หลังวัย สามสิบสอง ย้ายจากเวสต์บรอมวิชมาร่วมทัพเลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สามจุดห้า ล้านปอนด์และกลายเป็นแกนหลักของทีมหลังลงสนามไปแล้ว แปดสิบเจ็ด นัดด้วยกัน สตีฟ บิเกิลโฮโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ให้ความเห็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกสองนัดล่าสุดที่เลสเตอร์บุกไปแพ้กับอาร์เซนอล ยู ยี่สิบสาม ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง อาร์เซนอลเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะในเกมแล้ว เขาครองบอลได้ดีกว่าเรา เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และนักเตะมีคุณภาพหลายคน พวกเขาอันตรายมากกว่าเราในพื้นที่สุดท้าย ต้องบอกว่าสองประตูที่เราเสีย ถือเป็นเรื่องน่าขายหน้าในความคิดเห็นของผม ผมไม่สามารถเก็บคะแนนออกมาได้ เพราะเกมดูเหมือนจะจบลงที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่เราก็เสียประตูเพิ่ม นั่นคือสิ่งสำคัญในการที่จะต้องพัฒนาและปรับปรุงผู้เล่นของเรา พวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้การเล่นเพื่อเอาชนะ เรามีหลายอย่างที่รออยู่ในช่วงปีใหม่ เรามีสนามซ้อมใหม่ สามารถเริ่มเล่นเกมในบ้านที่นี่ได้ เรามีถึง สิบเอ็ด เกมที่จะได้เล่นในบ้าน จากทั้งหมด สิบสอง เกม มันถือเป็นเรื่องดี มันสร้างความแตกต่างได้อย่างมากกับการเล่นในบ้าน ถึงแม้จะเป็นการเล่นในระดับนี้ก็ตาม เลสเตอร์ซิตี้กับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการย้ายศูนย์ฝึกซ้อมระดับ World Class ไปที่ซีเกรบ ทีมชุดใหญ่จะเข้าฝึกซ้อมครั้งแรกณสนามซ้อมแห่งใหม่ซีเกรบในวันคริสต์มาสอีฟ ยี่สิบสี่ ธันวานี้ หลังจากได้สร้างสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ภายใต้การบริหารงานของกลุ่มบริษัท King Power สนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ของสโมสรที่ซีเกรบได้เริ่มก่อสร้างขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อมระดับ World Class บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เอเคอร์ หรือ สี่ร้อยห้าสิบห้า ไร่เป็นการลงทุนครั้งสำคัญของสโมสร และของ King Power และครอบครัวศรีวัฒนประภา ตั้งแต่เข้ามาซื้อกิจการสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบ สนามฝึกซ้อมแห่งใหม่นี้ประกอบไปด้วย สนามฝึกซ้อม ยี่สิบเอ็ด สนาม แบ่งเป็นสนามฟุตบอลมาตรฐาน สิบสี่ สนาม สามารถรองรับผู้ชมได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่นั่ง อาคารวิชัยศรีวัฒนประภา เป็นอาคารหลักที่จะใช้ในการฝึกซ้อม ทีมแพทย์ และเจ้าหน้าที่ของนักเตะทั้งชุดใหญ่และอะคาเดมี่ ระบบวิทยาศาสตร์การกีฬาและอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย ศูนย์ฟิตเนสและระบบวารีบำบัดเพื่อฟื้นฟูร่างกาย King Power Center ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่พักและสนามกีฬาในร่ม รวมถึงศูนย์อำนวยความสะดวกสื่อมวลชน Sport Turf Academy สำหรับการเรียนรู้และดูแลสนามแข่งขันด้านกีฬาต่างๆ เพื่อการศึกษาและพัฒนาบุคลากรชั้นนำ สนามกอล์ฟส่วนตัวแบบเก้าหลุม สนามฝึกซ้อมแห่งใหม่นี้จะกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของนักเตะทีมชายทั้งหมดรวมถึง Academy ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ส่วนสนามซ้อมเดิมที่ Belvoir Drive ซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อมของเลสเตอร์ซิตี้มาเกือบ หกสิบ ปี จะกลายเป็นบ้านของสนามฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเข้ามาอยู่กับสโมสรเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา และกลายเป็นทีมฟุตบอลทีมอาชีพหญิงเมื่อช่วงซัมเมอร์ ปัจจุบันฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้เป็นผู้นำในการแข่งขัน เอฟ เอ Women's Championship ที่กำลังจะย้ายไปยังสนามวีเวอร์ไดก่อนสิ้นปี คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์กล่าวว่า สนามซ้อมแห่งใหม่นี้ถือเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาของเรา ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่เราได้สร้างความฝันของพวกเราให้เป็นความจริงในวันนี้ ซีเกรฟจะเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินงานของสโมสรสำหรับคนรุ่นต่อๆไป การสร้างสนามซ้อมนี้ถือเป็นการลงทุนครั้งสำคัญ เพราะถือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของนักเตะของเราทั้งวันนี้และอนาคต เพราะเราเลือกใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ดีและทันสมัยที่สุด ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของการสร้างสภาวะแวดล้อมในการฝึกซ้อมและสร้างบรรยากาศให้กับการฝึกซ้อมในทุกๆวัน ทั้งหมดนี้ถือเป็นการยกระดับให้กับนักเตะและทีมงานอย่างยั่งยืน ส่วนสนามซ้อมที่บีเวอร์ไรท์ที่เหมือนเป็นจิตวิญญาณของเลสเตอร์ซิตี้มาหลายชั่วอายุคนนั้น จะกลายเป็นบ้านของทีมฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้ถือเป็นการสืบทอดประวัติศาสตร์ที่สำคัญของทีม เลสเตอร์ซิตี้ได้เปิดเผยแผนการสร้างสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ในช่วงปี สองพันสิบแปด เป็นเวลา สอง ปี หลังจากทีมได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรเรา โครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสร เพื่อเป็นการตอกย้ำและสานฝันของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสร ในการขับเคลื่อนทีมให้เป็นสโมสรชั้นนำแห่งวงการลูกหนังอังกฤษ สนามฝึกซ้อมซีเกรฟ เริ่มต้นก่อสร้างเมื่อฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบเก้า โดยการปรับปรุงสนามกอล์ฟพาร์คฮิลเดิม ให้กลายเป็นศูนย์กีฬาที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทีมชุดใหญ่จะฝึกซ้อมที่สนามบีเวอร์ไรท์ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นวันสุดท้าย ก่อนจะย้ายไปสนามซ้อมแห่งใหม่ในวันคริสต์มาส ก่อนหน้าที่เลสเตอร์จะมีเกมเปิดบ้านต้อนรับแมนยูไนเต็ดที่สนาม King Power Stadium ในวัน Boxing Day ยี่สิบหก ธันวานี้ รายละเอียดสนามฝึกซ้อมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซีเกรฟประกอบไปด้วย อาคารวิชัยศรีวัฒนประภา อาคารแห่งนี้เป็นศูนย์กลางหลักของศูนย์ฝึกซ้อม ซึ่งตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับอดีตประธานสโมสร ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่สุดของสโมสร ถือเป็นวิสัยทัศน์ที่สำคัญของคุณวิชัยที่มีต่อสโมสร ซึ่งปัจจุบันได้รับการสานต่อโดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ภายในอาคารนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับทีมฟุตบอลชาย สำนักงาน ที่พัก ห้องอาหาร และสันทนาการของทีมชุดใหญ่ ซึ่งมีระเบียงที่สามารถมองเห็นสนามฝึกซ้อมด้านนอกของทีม King Power Center เป็นศูนย์ที่มีสถาปัตยกรรมรูปโดมที่โดดเด่นสุด ตัดกับภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีสนามหญ้าเทียมในอาคาร รวมถึงศูนย์ฝึกซ้อมสำหรับเยาวชนตามระดับอายุที่เหมาะสม รวมถึงศูนย์อำนวยการสื่อมวลชน ห้องแถลงข่าว ห้องถ่ายทอดสด และพื้นที่สำหรับสันทนาการต่างๆ สนามแข่งขันย่อยที่จุผู้ชมได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่นั่ง ใช้สำหรับการแข่งขัน เอฟ เอ Youth Cup พรีเมียร์ลีก สอง และฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้ โดยมีระบบและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน Sport Turf Academy ศูนย์การวิจัย Academy แห่งแรกสำหรับการเรียนรู้และศึกษานวัตกรรมในด้านการจัดการสนามหญ้าในการแข่งขันให้กับทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นที่สนามกีฬามืออาชีพจากทั่วโลก